หลังจากที่ชอนจุนฮอกสมาชิกวง TNX หรือว่า The New Six ต้องพักรักษาสุขภาพนาน หนึ่ง ปีตามคำแนะนำของแพทย์ วันนี้ต้นสังกัดอย่าง P Nation ครับมีการออกแถลงการณ์ว่าจุนฮอกเนี่ยพร้อมจะกลับมาทำกิจกรรมกับเพื่อนในวง TNX แล้ว กลายเป็นข่าวช็อกวงการ K-POP นะครับ เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อต้นสังกัด P Nation ประกาศให้ชอนจุนฮอก สมาชิกบอยแบนด์เลือดใหม่พักรักษาตัว เนื่องจากอาการวิตกกังวล และสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงพอ หนึ่ง ปีเต็มหลังจากจุนฮอกหายหน้าไปดูแลตัวเอง เมื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ชอนจุนฮอกพร้อมกลับมาทำหน้าที่สมาชิกวง TNX ได้อย่างเต็มตัวแล้ว โดยเริ่มจากการร่วมรายการ Variety The New Things ที่ออนแอร์ไปเมื่อ สอง กุมภาพันธ์ และเตรียมตัวทำมินิอัลบั้มที่จะวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ อีกเรื่องที่น่ายินดีนะครับเกิดขึ้นกับชีวิตของอีซึงกิเมื่อไม่นานมานี้ พระเอกหนุ่มแสนดีคนนี้นะฮะกลายเป็นคุณพ่อเรียบร้อยแล้ว หลังจากภรรยาของเขาเนี่ยเพิ่งคลอดลูกสาวออกมาครับ หลังจากปีที่แล้วครับอีซึงกิประกาศข่าวช็อกโลกถึงการตัดสินใจแต่งงานกับนักแสดงสาวอย่างอีดาอิน จนเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปีที่แล้ว เขาก็ประกาศว่าอีดาอินตั้งท้องลูกคนแรกให้เขาเรียบร้อยครับส่วนเมื่อเช้าตรู่ของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เอเจนซี่ของอีซึงกิก็ออกจดหมายแสดงความยินดีที่ทั้งคู่ได้ให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อยด้วยความราบรื่น และเปี่ยมไปด้วยความสุข เราขอร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ เอาละครับเมื่อเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะครับก็มักจะเป็นธรรมเนียมที่เราจะเห็นหนังฟอร์มยักษ์เนี่ยเข้าฉายเตรียมจะกวาดรายได้กันครับ สิ่งที่น่าติดตามในปีนี้นะครับคือจะมีหนังฟอร์มดีเรื่องไหนมาโค่นแชมป์เก่าได้หรือไม่ ซึ่งในปีนี้ครับตัวเต็งก็ประกอบด้วยผลงานของจางอี้โหมโดยปีนี้เขามาพร้อมกับ Article ยี่สิบ หนังตลกว่าด้วยอัยการที่จับพลัดจับผลูไปรู้เห็นในคดีสำคัญ นอกจากนี้นะครับยังมี Pegasus ทู ภาคต่อของหนังแอคชั่นดราม่าในวงการแข่งรถเรื่องดัง แล้วก็ปิดท้ายกันด้วย The Movie Emperor ครับที่มาพร้อมกับหลิวเต๋อหัวในหนังซึ่งว่าด้วยวงการหนังฮ่องกงยุคทอง สุดท้ายเนี่ยเรื่องไหนจะมาวินครับ ซึ่งต้องไม่ลืมนะครับว่ายังมี Johnny Keep Walking หนังตลกองค์กรที่ครองแชมป์มาตั้งแต่ปีใหม่แล้ว ยังไม่มีใครโค่นได้เลยครับ และนี่คือความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงเอเชียที่น่าจับตามอง สัปดาห์หน้าครับจะมีความน่าสนใจอะไรเกิดขึ้นบ้างสามารถติดตามได้เลยนะฮะ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ยังไงสามารถรับชมรายการย้อนหลัง รวมถึงอัปเดตข่าวสารความบันเทิงได้ทุกช่องทางเลยของ MONO29 วันนี้ผมญี่ปุ่นลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ